สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า Honda CBR650R ปี 2019 ครับรถคันนี้เป็นรถใช้มือเดียวครับเลขไมล์ 3,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับจะสวยแค่ไหนแต่งอะไรบ้าง 3,000 แท้ไหมมาชมเลยครับผมมาเลยฮะ เลขไมล์คันนี้ครับนี่ 3,780 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้อยู่ทุกคันรับประกันแท้ 1,000,000% ครับมาดูกันก่อนนี่ครับหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับดูนะฮะกุญแจให้มาครบ2ดอก ประกับไฟฟ้าครับตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะครับผมนี่ฮะปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมครับมือคลัตช์มือเบรก เดิมๆครับไม่มีคดไม่มีงอนะ นี่กระปุกน้ำมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนแน่นอนประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเลือนรางนะฮะ ชุดครอบถังเดิมครับน็อตเดิมทุกตัวครับสติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งนะคันนี้รวมถึงสติ๊กเกอร์กันถังแต่ง ลายคาร์บอนนะครับแล้วก็นี่ครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบตัวถังเป็นสีแดงเดิมนะครับไม่มีบุบและลักยิ้ม เบาะนั่งครับเป็นหนังเดิมครับเดินด้ายสีแดงเราถึงเบาะซ้อนด้วยไม่มีขาดไม่มีรูครับแฟริ่งด้านท้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแปะแตกร้าว ด้านหน้าจะคงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับพอดีได้อุดกระจกแต่งด้านหน้ามาด้วยนะครับโคมไฟหน้านะครับเป็นแบบ Full LED ครับนี่มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับสวยใสแน่นอน บังโคลนหน้าครับไม่มีแตกร้าวครับ สีเดิมยางด้านหน้าครับมาดูครับยางหน้าเดิมติดรถนะครับ 3,000 กิโลเมตรมันต้องเต็มแบบนี้นะดูนะครับ 3,000 กิโลเมตรต้องเต็มแบบนี้ครับขอบล้อด้านหน้าสติ๊กเกอร์เดิมครบครับไม่มีถลอกไม่มีหลุดล่อนนะครับไม่มีดุ้งแน่นอนนะครับแล้วก็นี่ครับจานเบรกด้านหน้าดูนะครับเป็นแค่รอยจริงๆครับเห็นไหมฮะ กระบอกโช้คสวยครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์คาลิปเปอร์ด้านหน้าเดิมๆครับ คันนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งนี่นะครับคอท่อด้านหน้าสวยครับเรียงตัวสวยไม่มีบุบยุบนะครับแล้วก็อกล่างครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอน แฟริ่งฝั่งขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับไม่มีแตกร้าว ฝาวาล์วเดิมครับไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับสีเครื่องเดิมแข้งเครื่องเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวาครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักนะครับเห็นไหมฮะคันนี้ครับเป็นท่อแต่งจากไดโวนะครับปลายเป็นคาร์บอนครับแบบ slip-on ครับผมมาฟังเสียงกันหน่อยมา อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับผมไม่มีสะดุดเลยครับมาสวิงอาร์มฝั่งขวาไม่มีรอยล้มรอยเฉือนกระแทกด้านข้างนะครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลังนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกตำแหน่งดูยางหลังนะฮะนี่กลมๆนะฮะร่องยางตรงกลางนี่ลึกเลยครับต้องบอกอย่างนี้ 3,000 กิโลเมตรแท้ ท้ายสั้นแต่งนะครับพับเก็บได้นะครับไฟท้ายเดิมท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้ทั้งล้มแปะนะฮะ มา ฝั่งซ้ายก็ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆติดรถนะครับนี่ฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างเซ็นเซอร์พักเท้าฝั่งซ้ายนะครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะ แกนเครื่องฝั่งซ้ายไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับฝาวาล์วเดิมไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแฟริ่งฝั่งขวา นะครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับคอท่อเรียงตัวสวยไม่มีรอยบุบกระแทกด้านหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุกระบอกโช้คล่างด้านหน้าครับไม่มีรอยหินนะครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยนะครับสัมผัสด้านขวาเลยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ครับผมเอาละครับ สวยๆแบบนี้นะครับเลขไมล์ 3,000 กิโลแต่งเท่ๆแบบนี้ 239,000 บาทเท่านั้นดาวน์เริ่มต้นเพียง 40,100 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะครับใครหาอยู่สำหรับ CBR 650R ครับบอกเลยว่าต้องมาทันไบค์พระราม 5 เท่านั้นเพราะเรามีให้เลือกกว่า 10 คันณตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ